คลิปนี้สาธิตการใส่กระดาษนะครับ ของเครื่องคิดเลขพิมพ์กระดาษนี่ไซส์ตัวเล็กนะครับ <coughs> อย่าง 8RC ก็จะเป็นทำนองนี้ครับ จะมีรูใส่กระดาษอยู่ ตรงนี้นะครับ อยู่ที่หัวเครื่อง ก็อันนี้ขาวางนะครับ เวลาเราร้อยกระดาษเนี่ยเราให้ร้อยอย่างนี้นะครับ เอาส่วนโค้งเข้าอย่างนี้ เพราะเวลาเครื่องวิ่งเข้าไปเนี่ยมันจะวิ่งแล้วมันก็จะหมุนม้วนออกไปข้างหลัง แต่ถ้าเราใส่ผิดนะครับ เราห้อยอย่างเงี้ยครับ เวลามันม้วนขึ้นมาครับ มันก็จะมาปิดอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ครับ ก็จะไม่สะดวก ส่วนการใส่ก็คือ เอา ตัดให้มันเป็นตรงๆอย่างเงี้ยครับ หรือแนะนำนะครับว่าให้ตัดเป็นคางหมูครับ ประมาณนี้ก็จะง่ายขึ้น แล้วก็สอดเข้าไปที่หัวเครื่อง สอดที่รูเนี่ยครับ สอดเข้าไป เดี๋ยวผมจับอย่างนี้ดีกว่า สอดเข้าไปเอามือดันให้สุด มันจะไปติดลูกยางปั่นนะครับ ลูกยางปั่นกระดาษ เสร็จแล้วก็ดันไว้นิดนึง แล้วก็กดฟีด เครื่องมันก็จะฟีดออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ลองเริ่มดู เริ่มดู ครับ มันก็จะออกมาอย่างนี้ ถ้าสมมติเราจะตัดนะครับ เราก็กดฟีดขึ้นมานิดนึง แล้วก็ฉีก ก็ได้ หรือถ้าตรงนี้มันไม่คมแล้ว เราก็เอากรรไกร อย่างเงี้ยครับ ตัดออกไปเลย แล้วก็ขอเตือนนะครับ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ สมมติเราใช้เสร็จแล้ว เราต้องเอากระดาษออกเนี่ย ห้ามดึงตรงๆนี้เด็ดขาดนะครับ เพราะว่าบางทีเครื่องมันอยู่ใน การทำงานที่แบบมันล็อกเฟืองมันล็อกกันอยู่อ่ะ ถ้าเราดึงขึ้นมาตรงๆอย่างเงี้ย เฟืองบางตัวเป็นเฟืองปั่นกระดาษเนี่ย มันจะหักได้ เพราะว่าด้วยแรงดึงของเรา แต่ให้ใช้วิธีฟีดออกเท่านั้น อย่างนี้นะครับ จริงอยู่ว่าบางจังหวะเนี่ย แม้ว่าเราต้องการดึงเนี่ย มันดึงได้ คือลูกยางตรงเนี้ยกับเฟืองอ่ะมันฟรีกัน ก็คือสามารถดึงได้เลย แต่ว่ามันไม่ได้ทุกจังหวะ ฉะนั้นผมก็ เลยว่าแนะนำว่าให้ฟีดออกอย่างเดียวดีกว่า ปลอดภัยที่สุด นะครับ เพราะว่าเครื่องพวกนี้เวลาเสียเนี่ย 50% เลยเป็นเสียเพราะว่าเฟืองหัก เพราะว่า คนใช้ดึงขึ้นมาตรงๆด้วยมือตัวเอง ไม่ใช่ใช้การฟีดออก นะครับ แล้วก็เสียบ่อยอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเสียส่วนในส่วนของหัวพิมพ์ ซึ่งมันก็มีอายุการใช้งานของมันนะครับ ก็แล้วแต่ว่า ใช้มากใช้น้อย แล้วก็ด้วยสาเหตุอื่นๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ แล้วก็อีกอย่างว่า กระดาษเนี่ยครับห้ามใช้กระดาษเปียกเด็ดขาดหรือว่ากระดาษที่มันยับ เพราะว่ากระดาษเปียกหรือกระดาษยับเนี่ยมันจะทำให้ ระบบการดึงกระดาษเนี่ยมีปัญหาสะดุด แล้วพอกระดาษมันเข้าไปติดในร่องฝีกระดาษเนี่ยคราวนี้งานช้างละ เพราะว่ามันไม่มีรูให้เอางัดออกครับบางทีอาจจะต้องรื้อเครื่องเลยก็ได้ หรือว่าถ้ารื้อเองเนี่ยโอกาสที่จะพังก็จะสูงมาก นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ